ร้อยตำรวจเอกหญิงเมื่อก่อนนี่เป็นหน่วยคอมมานโดตอนนี้โดบ่ไหวปราบได้ทุกหนปราบทุกกองไป เชิญค่ะเอาเราเลยเราเลย
เรียนท่านประธานค่ะ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหนองบัวลำภูแล้วก็ทุกท่านนะคะที่เดินมาจากทางไกลด้วยนะคะ เดินทางมานะคะ สำหรับช้างอุดรจอมให้ลูกมหัศจรรย์นะคะ หลาย ๆ ท่านก็ทราบดีนะคะว่าเป็นณตอนนี้นะคะ ช้างอุดรยังคงรั้งตำแหน่งควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่นะคะ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็เป็นควายที่ มีจุดเด่นนะคะ คือการให้ลูกส่งลูกไม่เลือกแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ไซส์ไหนก็จะให้ลูกในลักษณะเหมือนกันก็คือให้ความสูงแล้วก็ความยาวเหมาะสมกับการที่เกษตรกรพี่น้องคนเลี้ยงควายบ้านเราเนี่ยจะนำไปปรับปรุงพันธุ์ที่ ควายเราที่ต้องการเพิ่มความสูงแล้วก็ความยาวของลำตัวนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของสานะคะ มีลูกชายหนึ่งตัวมาให้ชมกันนะคะ ว่านี่คือผลผลิตจากพ่อช้างอุดรนะคะ ตัวนี้ค่ะขึ้นแท่นเป็นพ่อพันธุ์แล้วนะคะ ลงสนามไหน เอ่อติด